สวัสดีค่ะสาวแป๋มคนโก้จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เดินตลาดกันต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะเห็นอาหารหลากหลายนะคะ น่ากินน่าทานมากๆค่ะ
นี่เลยค่ะ Shu Shi ค่ะ10 บาททุกชิ้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีมากมายให้เลือกเลยนะคะ มาออกงานอีกแล้วนะจ๊ะที่โรบินสันตรังของเราเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ ขายดีดีนะคะนี่ค่ะ มีหลายแบบหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะเพื่อนๆ Shu Shi ค่ะ Shu Shi
ตัวเจ้าหนึ่ง
น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสดสวย สีในกล้องกับสีของจริงเหมือนกันเลย จริงๆนะไม่จกตาเลย10 บาทไม่แพงเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย ในกล้องกับของจริงอ่ะ เนี่ยของจริงบางทีสดกว่านะคะอันเนี้ยสวยมากๆเลยน่ากินมากเลยค่ะ Shu Shi ค่ะ Shu Shi
ได้นะครับ
เชิญเลยนะคะ มาค่ะ ดูช่องทางไหนก็มาเลยนะคะ มาอุดหนุนมาซื้อได้เลยค่ะ หยิบได้เลยจ้า น้องอยากได้แบบไหนลูก
ทีละ 10 บาทครับ 10ฟรีหนึ่งครับ
หยิบเลยจ้า ซื้อ10 ชิ้นฟรี1 ชิ้น เห็นไหม
10 บาททุกชิ้นนะครับ
10 ชิ้นฟรี1 ชิ้นค่ะ
เอาไหน
ไข่กุ้งก็น่าทานนะจ๊ะ
เอาไข่หวาน
ไข่หวานโอ้
มันถึงไหมอ่ะเอา
น้องหยิบเองค่ะ โอ้เอาไหนดีเอ่ยเชิญเลยค่ะ10 บาท10 บาท10 บาท
เป็นปูอัดค่ะ อันนี้มายองเนสเหรอคะ
ก็ไปโตนะคะ Shu Shi และไปโตก็ ผัดไทยค่ะ จำหน่ายข้าวคลุกกะปินะคะร้านนี้ก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่เอ่ย นี่ข้าวคลุกกะปิ75 บาทนะคะทุกคน
น่าทานค่ะ
น่าทาน
สวยงามมาก
มาเลยนะคะนี่อุปกรณ์นี่ค่ะ
นี่ก็เขาคั่วเองนะคะ
คั่วเอง
ถั่วลิสงก็คั่วเอง
ถั่วลิสงคั่วเองพริกคั่วเองนะคะ นี่ ของใหม่ของสดทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆมานะจ๊ะ ไปต่อกันค่ะวันนี้นะคะคนเยอะเยอะ คนเยอะเยอะ เราก็มาที่นี่น้ำนะคะอะโวคาโดค่ะ น้ำลำไยค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอลงไลฟ์ก่อนนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ